ใช้ดาบปลอมต้องเป็นน้ำหนักจริงน้ำหนักที่เราจะต้องซ้อมเป็นน้ำหนักดาบจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็ต้องถือแบบว่าควงซ้อมให้มันชินมือแล้วก็สามารถรับแรงดาบที่มันหนักมากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นหนังที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆเรื่องนึงก็กังวลแต่ว่าก็ฝาก
กว่าจะผ่านแต่ละฉากแต่ละซีนมาได้ไม่ง่ายนะคะ ถ้าถามว่ายากขนาดไหนก็แทบจะยกให้เป็นอันดับต้นๆของหนังที่ยากที่สุดในชีวิตการแสดง เพราะนี่เป็นการเล่นบทบูแอคชั่นแบบจัดเต็มเรื่องแรกของนางเอกสาว พลอย พลอยไพลิน ตั้งประภาพร หลังก่อนหน้านี้มักจะแสดงบทที่น่ารักสดใสมากกว่า แต่พอเป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดค่ะ Kitty the Killer อีหนูอันตรายก็เปลี่ยนลุคมาเป็นสายดุ รับบทนักฆ่านะคะ ก็ต้องเข้าคลาสเวิร์กช็อปคิวบูอยู่หลายเดือนแม้ท้าทายค่ะ แต่เธอบอกว่าสนุกมากเหมือนกัน นอกจากจะได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ก็ยังได้พัฒนาทักษะการแสดงด้วย เพราะว่าได้ประกบกับนักแสดงสายบูรุ่นพี่หลายคนนะคะ คุณเต๋าสมชาย พี่ปูวิทยาเด่นคุณ ก็ได้รับคำแนะนำมาเยอะเลยค่ะ
เล่นแอคชั่นเราเหนื่อยอะไรเงี้ยหันไปที่พี่เต๋าคือแบบมา เข้ามาอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยโอเคเราต้องไปสุดกว่านี้คือเหมือนเรามีมาตรฐานประมาณนึงแต่พอเราเห็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพมากกว่าเยอะมากๆแล้วมันสูงกว่าทำให้เราเห็นมาตรฐานที่เรามีอ่ะมันสามารถไปได้มากกว่านี้มันก็เลยดันให้เราแบบถ้าเขาไม่เหนื่อยถ้าเขายังไหวเราก็ต้องไหวแบบมันต้องมีความแข็งแรงทางด้านกล้ามเนื้อด้วยที่ในการต้องถือดาบหนักๆในการแบบเขวี้ยงดาบฟันดาบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีท่าที่สวยงามเพื่อดูแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการเอาดาบเนี่ยกลับบ้านไปซ้อมที่ห้องแล้วก็ทำท่าฝึกหน้ากระจกอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็กังวลแต่ว่า
อีกสาเหตุที่ดีใจนะคะที่ได้มาแสดงบทแอคชั่นบ้าง
ก็ฝากทุกคนเข้าไปชมกันได้นะ
เพราะว่าหนังไทยแนวบู๊ส่วนใหญ่มักไม่ค่อยมีผู้หญิงเป็นนักแสดงนำค่ะ และยุคนี้หนังบู๊ก็เริ่มจะหายไปจากตลาดหนังไทยด้วย ก็เลยอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความหลากหลายให้กับหนังไทย ตรงกับความตั้งใจของผู้กำกับภาพยนตร์ลีทองคำค่ะ ที่อยากให้คนดูมีตัวเลือกมากขึ้น และได้เห็นว่าหนังบู๊แอคชั่นของไทยก็ดูสนุกไม่แพ้หนังต่างประเทศค่ะ
ใช่ค่ะก็อยากให้ติด
เราต้องการโชว์หนังไทยออกจากเมืองไทย อ่าเพราะว่าผม goal vision ผมคือทำหนังไทยที่ออกจากเมืองไทยได้ ให้แบบมาเลเซียหรือว่าจีนหรือว่าทุกคนดูหนังไทยบ้าง เพราะว่าถ้าผมทำจุดนี้ให้ทุกคนมองเราอะ แต่ว่าทุกบริษัททุก filmmaker ที่โตขึ้นอยากทำหนังแนวนี้มีโอกาสจะขอทุนต่างประเทศได้ ไม่ใช่แค่เมืองไทย เราต้องโตขึ้นครับ
น่าจะมีเป็นความใหม่แหละพลอยว่านะก็ไม่ค่อยเห็นแบบว่าการที่เอานักแสดงเด็กผู้หญิงมาแบบเป็นนักฆ่าแล้วก็แบบเล่นแบบโหดมากๆเลือดสาดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านานๆจะได้เห็นหนังแนวนี้
นอกจากได้ออกคิวบูจริงๆนะคะ ก็จะได้เห็นพลอยไพลินในเวอร์ชั่นการ์ตูนที่แทรกเข้ามาเพิ่มความสนุกด้วย เธอบอกว่าก็ถือเป็นอีกความฝันเหมือนกันค่ะ ที่ได้เห็นตัวการ์ตูนที่มีเค้าโครงและออกแบบมาจากตัวเองทำให้ยิ่งอยากลองแสดงบทบาทใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ
ตอนนั้นเมาสุดเราหลับอยู่อะไรอย่างงี้มั้งนั่นแหละแล้วมันบวกกับว่า
อย่างเช่น บทผู้ป่วยทางจิต หรือบทที่ไกลจากภาพลักษณ์ของตัวเอง อันนี้ก็อยากลองค่ะ
ช่วงนั้นเหมือนเราเพิ่งเข้าปีหนึ่งใช่ไหมแล้วเราเรียนภาค